หลังจากตัดทิ้งแล้วเราก็เอาท่อนี้นะครับมาต่อเลยนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ โอเค แล้วก็มาใส่ข้างนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูวิธีการทำข้อต่อตรงท่อ pe นะครับ โดยไม่ต้องใช้ข้อต่อที่เราซื้อมานะครับ ซึ่งปกติมันจะมีข้อต่อตรงนะครับที่เราไปซื้อจากร้านเกษตร หรือใน Home Pro ใน Global House ก็มีนะครับ พอดีว่าวันนี้ข้อต่อตรงมันหมดนะครับ ผมก็เลยมา DIY ทำข้อต่อท่อ pe เองนะครับ โดยใช้ท่อของมันเองนะครับทำอย่างนี้นะ ครับเราก็เริ่มจากการตัดท่อก่อนนะครับ ผมจะตัดท่อนี้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราต้องการสั้นยาวแค่ไหนนะครับ เราก็ตัดตามที่เราต้องการนะครับ อันนี้ผมเอา เท่านี้ก่อนนะ นี่นะครับ ผมจะขยายตรงนี้ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ทำการเอาไปเผาไฟนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาอีกท่ออีกข้างหนึ่งนะครับมา มาทำอย่างนี้นะครับ โอเคแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ดันเข้าไปเลยนะครับ ก็จะได้อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เปิดน้ำนะครับ แล้วเราก็ดึงมันออกนะครับ เนี่ยมันก็จะขยายขึ้นมานิดนึง เราก็ได้ข้อต่อข้อหนึ่งแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปใส่ข้อต่อนะครับ ครับเรามาดูท่อ pe ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นท่อในสวนนะครับ ก็พอดี คราวที่แล้วผมได้หญ้านะครับโดนจนท่อมันขาดอย่างนี้นะครับ อย่างนี้เราก็มา ทำการเปลี่ยนนะครับโดยเอาข้อต่อที่ผมทำเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เอามาต่อตรงนี้นะครับ เราก็ทำการตัดนะครับ เราดูว่าท่อมันเสียถึงตรงไหนนะครับ ก็ถึงตรงนี้นะครับเราก็ทำการตัดตรงนี้เลย อ่าแล้วก็ตัดตรงนี้เสร็จ แล้วก็มาดูฝั่งนี้นะครับ ก็ถึงประมาณตรงนี้นะครับ เราก็ทำการตัด ตัดตรงนี้ทิ้งเลยนะครับ หลังจากตัดทิ้งแล้วเราก็เอาท่อนี้นะครับมาต่อเลยนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ โอเค ก็มาใส่ข้างนี้ด้วยนะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ แค่นี้เราก็ใช้ได้แล้วนะครับ แต่ว่า ย้ำนิดนึงนะครับว่าถ้าเป็นน้ำที่มีแรงดันสูงๆนะครับ ก็ น้ำตรงข้อตรงนี้อาจจะหลุดได้นะครับ เพราะว่า มันไม่ได้มีอะไรที่จะยึดเหมือนท่อประปาที่มันต้องมีกาวยึดนะครับ แต่ว่าในส่วนผมเนี่ยจะทำวาล์วไว้แล้วก็จะใช้เป็นระบบน้ำหยดนะครับ น้ำหยดติ๋งๆแล้วมันจะ ผมจะปล่อยแรงดันไม่ค่อยเยอะนะครับ ผมก็จะมีวาล์วอยู่ข้างบนนะครับ ก็ จะเปิดวาล์วแค่ประมาณไม่ไม่เกินครึ่งหนึ่งของท่อนะครับ ก็ปล่อยน้ำมาไม่แรงนะครับ ก็อยู่ได้นะครับ แต่ถ้าใครที่แรงดันสูงๆก็ ผมไม่แนะนำวิธีนี้นะครับ หรือใครจะลองทำวิธีนี้ก็ได้ แต่ว่าให้เอาลวดมามัดนิดนึงนะครับ แต่ถ้าใครอยากให้มันแน่นๆหนากว่านี้ก็เอาแหวนรัดนะครับ เอาแหวนมารัดตรงนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะทำให้แน่นขึ้นนะครับ แต่ผมว่าผมจะไม่มัดนะครับ เพราะว่าแค่นี้ก็เอาอยู่แล้วนะครับ ผมเคยทำไว้ตัวหนึ่งก็ไม่ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่เจอปัญหาแบบนี้ไม่มีข้อต่อหรือว่าไม่อยากซื้อข้อต่อก็ สามารถเอาเศษท่อ pe มา DIY แบบนี้ได้นะครับ ครับผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ